สวัสดีครับ European Used Car Thailand นะครับ ตอนนี้ครับมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ แต่ยังไม่ทันได้อัปเดตเลย น้องต้อมนะครับที่มารับ E90 สีขาวดีเซลเมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่มารับรถแล้วรถคันนี้ก็เพิ่งเข้ายังไม่ทันจะทำอะไรกับรถเลยนะครับ น้องต้อมเห็นแล้วดูสภาพโดยรวมบอกว่าคุณพ่อเนี่ยกำลังหาเก็บสะสมกับ W211 หน้าธนูพอดีนะครับ ก็เลยได้เห็นเจ้าคันนี้ตอนวันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานวันแรกเลย เลยบอกว่าแค่ภายนอกเห็นภายในเห็นสวยขนาดนี้ จองเข้ามาเลยคือแบบน้องต้อมเพิ่งซื้อไปเลยครับ2คันติดๆกันเลย เรามาดูนะครับว่ารถที่ผมคัดเข้ามา นี่คือสภาพที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ว่าพื้นฐานรถที่เราเลือกเข้ามาเป็นแบบไหนมาดูกันครับ คันนี้คือเดิมๆนะผมยังไม่ทำอะไรกับรถเลยนะครับ เจ้าของก็ถือว่าดูแลมาดีมากๆเลย เป็น E200 Compressor นะครับ ไฟหน้านี่ดูดิครับ ถือว่าใสมากนะครับ สีสันรอบคันนี้สวยจริงๆ สีสวยมากๆเลย แล้วคันนี้ได้ออปชันเนี่ยนะครับ เป็น Avantgarde นะครับ สวยงามมากๆ นี่คือพื้นฐานรถที่ดีนะครับ ที่เราคัดเข้ามานะครับ เราไม่ได้เอารถที่ไม่สวย เราไม่ได้เอารถเน่าเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นให้เห็นเลย มาดูด้วยกันเนี่ยนี่รถที่เพิ่งเข้า ไฟท้ายนี่นะครับ เป็น LED อย่างนี้นะครับ เป็น Avantgarde จะเป็นแบบนี้ครับ คันนี้เป็น facelift แท้นะครับ สวยๆแบบนี้มาดูฝั่งซ้ายกัน อันนี้ต้องขออภัยหลายๆท่านด้วยนะครับ ที่รอ 211 นะครับ ผมยังไม่ได้อัปเดตลงไปว่ารถเข้าใหม่เลย ก็คันนี้ น้องต้อมนะครับ เอาไปก่อนละ ให้คุณพ่อนะครับ โอเค เราดูรอบคันเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน สวยๆเลย โหภายในนี้กลิ่นหอมมากนะครับ กับรถใหม่เพียง160,000เอง นี่นะครับ ดูภายในครับ สวยกริบเลย หนังพวงมาลัยนี่ก็ยังถือว่าดูดีมากนะยังย่นๆอยู่เลย ยังไม่ได้ถึงกับ รอยหนังยังอยู่เลยนะฮะถือว่าสภาพดีจริงๆนะครับ คอนโซลหน้านี่เนียนๆเลย แล้วก็Avantgarde นี่เห็นไหมครับ จอไมล์เป็นจอสีขาวแบบนี้ นะครับ มาดูที่จอไมล์นี่นะครับ จอขาวนี่นะครับ นี่คือ Avantgarde ครับ ลายไม้จะเป็นอมน้ำตาลสีดำแบบนี้ หรือเขาเรียกว่า Black Bird Eye กันนะครับ แล้วคันนี้ได้เป็นปี 09 อีก โอ้โห สุดท้ายของ W211 แล้วด้วย ดูสภาพเบาะกันบ้างครับ เบาะ ตะเข็บเบาะนะครับ สวยๆเลยเห็นไหมฮะเนียนๆเลย มาดูฝั่งคนขับบ้างครับ ฝั่งคนขับนะครับ ที่ จุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนี่นะครับ นี่ผมจะให้ดูทุกคันเลยเนียนๆแบบนี้ เนียบๆเลยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่หลายคันที่ใช้งานเยอะๆหรือว่าเริ่มโทรมอ่ะไอตัวที่เท้าแขนเนี่ยหนังมันจะเป็นย่นๆหมดละ อันนี้ยังเนียนกริบเลย นี่นะครับรถที่คัดสภาพจาก European Used Car Thailand ที่อยากจะให้กับลูกค้านะครับ กว่าจะได้มา1คันเนี่ยวิ่งไปหลายที่นะครับ กว่าจะได้รถ1คันแต่ละคันบางคันวิ่งไปก็ไม่ได้ซื้อกลับมานะครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ผ่านมาตรฐานที่เราอยากจะได้อยู่แล้วนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะฮะ นี่คือมาแบบนี้เลย เดี๋ยวจะทำความสะอาดก็น่าจะ สวยกว่านี้ดีกว่านี้นะครับ นี่เบาะหนังนี่ยังตึงแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็ safety belt นี่ก็ถือว่ายังสวยงามหมดเลยทั้งคันนะครับวันนี้ จุดต่างๆเลยครับ ช่องแอร์ตรงนี้ก็ยังสมบูรณ์นะครับ หลายคันก็จะเป็นร่องรอยถลอกกันบ้างนะครับ นี่ก็ถือว่าดีมากครับ ซอกในประตูเนี่ยเดิมนะครับ กันลงกันเลยประตูก็ยังดีอยู่เลย แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่คันนี้ก็ยังใช้ได้ด้วย หลายคันก็เสียนะฮะ คันนี้ก็ยังสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลย มาดูที่ รอบคันดูด้านท้ายหน่อยก็แล้วกันครับไหนๆก็ได้ดูแล้ว จะได้รู้นะพื้นฐานรถที่เราคัดมาเป็นแบบนี้นะครับ เราคัดรถสวยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนี่บอกเลยว่ากว้างอยู่แล้วนะฮะ ผมรีวิวหลายคันมาก2-1นะมาดูพื้นฐานรถตัวถังซอกในเดิมเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ไม่มีร่องรอยการชนเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะคลีนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ภายนอกจะมีการขัดเคลือบแก้ว สปาภายนอก สปาภายใน สปาช่วงล่างให้ด้วย นะครับ แล้วก็ตรวจสอบสมรรถนะเนี่ยนะครับ ว่าจุดไหนไม่ดีคันนี้เนี่ย หลายคนกลัวเรื่องเฟือง Advance ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเลยดูเฟือง Advance ให้โดยเฉพาะเลยนะครับว่า หลายที่คนกังวลเนี่ย ถ้าเจอเปิดออกมาแล้วเฟืองเริ่มสึกผมเปลี่ยนเฟือง Advance ให้เลยดีไหมฮะ อันนี้คือมาตรฐานที่ผมทำให้ทุกคันนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจกังวลจุดไหน ผมรู้ว่าเป็นจุดอ่อนของรถรุ่นนี้เนี่ยอะไรบ้างเนี่ย ผมจัดการให้หมดเลยเฟือง Advance เนี่ยสตาร์ทปกติหมดนะครับ ผมขับดีมากเลย แต่ เพื่อความสบายใจผมจะเปิดออกมาดูว่าเฟืองมันสึกหรือเปล่า ถ้าสึกเราจะเปลี่ยน นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของผมเนี่ยผมมาตรฐานผมสูงมาก นะครับเฟือง Advance ตัวนี้นะเดี๋ยวจะเปิดออกมาเดี๋ยวจะเปิดเครื่องมาดูเพื่อจะดูว่าเฟืองมันสึกหรือเปล่า ถ้าสึกผมจะเปลี่ยน แต่ตอนนี้สตาร์ทยังไม่มีเสียงว่ามันเป็นอะไรเลยนะ นี่คือมาตรฐานของผมนะครับมาดูตัวถังสวยๆนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย ไล่มาดูนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สวยงามนะครับ น็อตฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ งาน เดี๋ยวไม่เป็นไรครับใครที่พลาดคันนี้ไปเดี๋ยวผมหาให้ใหม่ นะฮะ อันนี้คือพื้นฐานรถที่เอาเข้าให้ที่ทำรีวิวเนี่ยให้ดูนะครับว่า รถพื้นฐานที่เอาเข้ามามันสวยอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมไปเอารถไม่สวยมาเข้ามาขายนะฮะพื้นฐานรถสวยอยู่แล้วแล้วก็มาปั้นให้เช็คจุดต่างๆที่เสียของรถทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของเครื่องส่วนของเกียร์ช่วงล่างเนี่ยเรายกขึ้นไปดูให้หมดเลยว่าช่วงล่างจุดไหนมันหลวมผมจัดการให้เปลี่ยนให้หมดเลยแล้วก็มีการทำความสะอาดแบบ360องศาแถมมีเคลือบแก้วให้ขั้นตอนสุดท้ายนี่คือคุณภาพที่เราอยากจะส่งมอบให้กับ FC ให้ลูกค้าของเราแล้วก็ให้ได้เห็นตั้งแต่ณเริ่มแรกของรถที่เอาเข้ามาจนถึงตอนสุดท้ายที่เราจะส่งมอบไปเลยนะครับโอเควันนี้ใครชอบรถสวยๆแบบนี้นะครับกดติดตามได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้คงต้องลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ